อันนี้ก็จะเป็นต้นตะขบนะคะ ตะขบป่า บ้านของ FC เรียกว่าลูกอะไรคะ บ้านแหวนเรียกว่าลูกตะขบนะคะ แหวนก็จะเก็บลูกตะขบ นี่ สวัสดีค่ะ เช้านี้แหวนก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่เป็ดนะคะ สวัสดีชาว YouTube ของเราทุกคนนะคะ เช้าวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่เป็ด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ ทุ่งนายามเช้า นี่ก็จะมีต้นมะละกออยู่ข้างเล้าเป็ดนะคะ ได้ปุ๋ยจากเป็ดนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบ้านนอกเวลาเช้านะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนา นี่ก็จะเป็นเล้าเป็ดของเรานะคะแหวนก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่เป็ด นุชไข่เป็ดอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ โอ๊ย เป็ด <laughs> เขาก็จะตกใจนะคะ เพราะว่าเรามาเก็บไข่เขา ต้องลอดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าน้อยของเรานะคะ เก็บไข่เป็ดกันค่ะ เช้านี้เราจะได้กี่ฟองนะคะ ไข่เป็ดสวยๆค่ะ ไข่ใหญ่ๆ ช่วงนี้ไข่แพงนะคะ มีไข่เลี้ยงเป็ดไว้กินเอง พอได้กินไข่อยู่นะคะ 2 4 โอ้ย เกือบแตก 6 8 ข้างในนี่8ฟองนะคะ แต่ข้างนอกก็มีนะคะ เราจะไปเก็บข้างนอกด้วย ตะกร้าออกไปก่อน เดินยากนะคะ อุ้ย อุ้ย ชน นี่8ฟองนะคะ นี่ก็จะมีข้างที่เขากินข้าวอีก1ฟอง ก็จะเปื้อนแล้วก็ค่อยไปทำความสะอาดนะคะ ใช้ผ้าเช็ดนะคะ ได้9ฟองแล้ว นี่ เห็นตรงนี้อีก1ฟองนะคะ มาไข่ทิ้งเอาไว้ โอ้ ได้10ฟองนะคะวันนี้ วันนี้ไข่เป็ดของเรามี10ฟองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ทางนู้นก็จะเป็นตาเล็กกำลังนั่งถอนหญ้าอยู่ที่แปลงผักนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนตกบ่อย ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกองขี้วัวนะคะ เป็นกองปุ๋ยหมักของเรา ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ นี่ก็จะเตรียมดินเอาไว้นะคะแหวนจะลง ผักสลัดนะคะ เพราะว่าเราเพาะกล้าผักสลัดแล้ว นี่บรรยากาศข้างบ้านนะคะแหวนอยู่กลางทุ่งนานะคะ นี่ก็จะเป็นคอกวัว วัว นี่ก็จะเป็นยุ้งข้าวนะคะ ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวแล้วก็มีที่เก็บฟางนะคะ มียุ้งข้าวมีที่เก็บฟาง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ เป็นพาไปดูหน้าบ้านนะคะ ส่วนข้างบ้านก็จะเป็นทุ่งนายาวไปทางนู้นเลยนะคะ มีสระน้ำมีทุ่งนา ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แหวนจะอยู่กลางทุ่งนาแหวนจะออกมาอยู่ข้างนอก นี่ก็จะเป็นสวนหย่อมหน้าบ้าน ก็จะ ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน ต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล มีแต่สวยๆเลยค่ะ นี่ ข้างบ้าน ข้างบ้านจะเป็นทุ่งนา น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ จะไม่มีถนนคอนกรีตลาดยางกับเขานะคะ ถนนก็ทุรกันดารบ้านนอกมากค่ะ อันนี้ อยู่ กลางทุ่งนาของแท้เลยนะคะ มีแต่ป่ามีแต่หญ้าเลยนะคะทุรกันดาร วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมา เดินชมแค่นี้นะคะ หลังจากที่เราเก็บไข่เป็ดแล้วเราก็จะเดินเดินเล่นนะคะ ไม่ต้องซื้อเขานะคะกับข้าว อยากกินไข่ตอนเช้าก็ไปเก็บไข่ที่เล้านะคะ แล้วก็เก็บผักที่สวนกินนะคะ ทั้งในสวนทั้งข้างรั้วก็มีแต่ผักนะคะ ไม่ต้องซื้อเขา สำหรับใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ